ทุกวันนี้การไปพบแพทย์เพื่อที่จะบอกว่าคุณหมอคะหนูจะเริ่มต้นคุมกินยาคุมยังไงเนี่ยเริ่มมีคนไปพบแพทย์ด้วยสาเหตุนี้เยอะขึ้นไหมคะคุณหมอ
ก็ยังน้อยอยู่ค่ะเนื่องจากว่ากฎหมายหรือว่าการแพทย์ของไทยนั้นนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นยาคุมกำเนิดชนิดกินหรือชนิดฉีด ก็ไม่จำเป็นต้องปรึกษาแพทย์แต่ฉีดต้องไปโรงพยาบาลเพราะฉีดเองคงลำบากนะคะแต่นี่บางประเทศเนี่ยกำหนดเลยว่ายากิน
ค่ะ อืม
ต้องมีใบสั่งของแพทย์
ค่ะ
ฉะนั้นการกินยาคุมกำเนิดหรือว่าการคุมกำเนิดต้องปรึกษาแพทย์ แต่บ้านเรานั้นนะคะ เราหาซื้อยาคุมได้ง่ายนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ ในการคุมกำเนิด ซึ่งเราจะเจอเสมอเลยว่ากินยาคุมกำเนิดแล้วตั้งครรภ์
อืม
เนื่องจาก อาจจะกินไม่ได้ถูกวิธีนะคะ
ค่ะค่ะ
บางคน ลืมบ้างนะคะ หรือบางคนก็มีข้อห้ามในการกินยาคุมกำเนิด นะคะ อย่างเช่นบางคนเป็นวัณโรคนะคะหรือบางคนเป็นโรคนะคะ
อืม
โรคลมชัก
ค่ะ
คือรับประทานวัณโรคหรือยาลมชัก พวกนี้จะลดระดับยาคุมกำเนิดก็สามารถตั้งครรภ์ได้
อืม
สรุปให้ดีปรึกษาแพทย์ ฟังแล้วมันลำบากนะน้องต่างเนาะจะต้องไปหาแพทย์
ค่ะ <laughs>
แต่ชวลีสังเกตว่าไปหาแพทย์ที่กรุงเทพยุ่งยากกว่าแพทย์ในต่างจังหวัด
ค่ะ
เพราะว่ามีอนามัยใกล้บ้านนะคะ มีโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้านเราปรึกษาได้ค่ะ แล้วก็ในบางกรณีก็สามารถปรึกษาคุณหมออนามัยหรือคุณพยาบาลได้นะคะ สรุปว่าการคุมกำเนิดเป็นเรื่องไม่ยาก แต่ต้องมีความรู้อย่างถ่องแท้ว่ามันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับเรานะคะ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่ เราจะมีลูกที่ช่วงที่เราสมบูรณ์นะคะ ลูกก็จะได้ออกมาสมบูรณ์ แล้วก็เป็นลูกที่เราต้องการ